วันนี้เราอยู่กับรายการ Fishing Unbox นี่คือสินค้าที่มีมูลค่า หกร้อย บาท แกะออกมาครับ โอ้โห นี่นะฮะ ผมจะไม่มองนะครับ กูเครียดเลย กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมแจ็คกี้ วันนี้เราอยู่กับรายการ Fishing Unbox เป็นรายการที่เราจะทำการเปิดกล่องสุ่มเกี่ยวกับของหรืออุปกรณ์เกี่ยวกับการตกปลา และในวันนี้ผมจะทำการมาเปิดอีกหนึ่งกล่องให้ผู้ชมได้รับชมกันนะครับว่ากูจะเจ๊งหรือกูจะแจ๋ว นี่คือสินค้าที่มีมูลค่า หกร้อย บาทที่ผมได้ทำการสั่งซื้อมา และเป็นการสุ่มทั้งหมดว่าข้างในเขาจะให้อะไรเรามา เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาเปิดดูกันครับว่าข้างในมันมีอะไร แต่อย่าได้ดูถูกของที่อยู่ในถุงโง่ๆกังๆตัวนี้นะครับ บางทีมันอาจจะมีของที่มีมูลค่ามากพอที่เราสามารถเอาไปทำต่อได้ และคุ้มราคาที่เราได้เสียไปในราคา หกร้อย บาท โอ้ยแป๊บหนึ่งขอตั้งกล้องก่อนนะ ขาตั้งกล้องกูก็พังตอนนี้อะไรก็ไม่รู้ชีวิตกู กูจะซื้อใหม่ก็ต้องซื้อตัวดีๆหน่อย ซื้อตัวไม่กี่บาทไม่ได้ด้วย ซื้อตัวละร้อยตัวละสองร้อยก็ไม่ได้ ต้องซื้อตัวเกือบพัน ไม่งั้นมันก็ใช้งานไม่ค่อยดี โอเค ก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนอีกรอบนึง แล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนกันด้วยนะครับ แม่ผมไม่ได้ลงคลิปนานเลย ล่าสุดก็ลงไปเมื่อ หก วัน เจ็ด วันที่แล้วนะ พอดีผมติดงานมากแล้วก็วุ่นมากๆเลย ตอนนี้ผมกำลังมีโปรเจกต์ที่กำลังจะทำหมวกนะครับ แล้วก็เสื้อของแบรนด์ เจ เค เอฟ นะครับ ก็ได้ทำการไปปรึกษาแล้วก็หาโรงงานนะครับ พอดีเลยผมมี connection นะครับ ที่ค่อนข้างที่จะก็ค่อนข้างที่จะสูงอะ อืม ไปติดต่อกับรุ่นพี่นะครับ ที่เขาทำทรงทำเสื้ออะไรอย่างเงี้ยเป็นบริษัทใหญ่นะครับเขาก็บอกว่าถ้าอยากทำมาก็เราทำได้เดี๋ยวเดี๋ยวไปทำด้วยกันอะไรอย่างงี้ ก็กะไว้ว่าจะเริ่มต้นที่สักหนึ่งร้อยตัวมันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับหมวกก็สักห้าสิบใบหรือว่ายี่สิบใบก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อยากทำเยอะอยากจะให้มันแบบเป็น gen gen ของมันไป ใครได้หมวกซีรีส์แรกไปก็ก็แลไปเลยอะไรอย่างเงี้ยส่วนซีรีส์ใหม่ๆก็คือจะขายยาวๆกินยาวๆไปเลยอะไรอย่างงี้นะครับนี่ก็คือของที่เราจะมาเปิดกันในวันนี้ว่ามันจะมีอะไรอยู่ข้างในโอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเปิดกันเลยดีกว่า เพราะว่าคนในช่องแจ็คกี้มันชอบความตื่นเต้นเหมือนที่มันชอบ ต้องขออภัยด้วยถ้ามุมกล้องไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าขาตั้งกล้องกูเดทไปแล้ว ผมจะขออนุญาตเปิดข้างหลังนะครับ ไม่ขอเปิดข้างหน้า เพราะว่าข้างหน้าเขามีเกี่ยวกับรายละเอียดเกี่ยวกับร้านค้าหรืออะไร ผมไม่อยากจะมีปัญหานะครับ เพราะว่าเขาไม่ใช่สปอนกูนะครับ ไอ้ เขาบอกไว้ว่าในกล่องกล่องเนี้ยมันมีกบยางแน่นอน แล้วก็มีพวกเป็นเหยื่อเหยื่อที่แบบว่าคนนิยมเล่นๆกันอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าถ้าซื้อตัวเนี้ยไปอ่ะคุณจะได้แน่นอนสัก สองสาม ตัวอ่ะมันเป็นราคาหกร้อยบาทที่เราจะได้ของค่อนข้างที่จะเยอะเยอะเหมือนกันนะครับหลายหลายตัวเลยแหละอ่ะโอเคมาเปิดกันเลยดีกว่าคัตเตอร์กูอยู่ไหนวะคืออันที่จริงกูก็ฉีกได้นั่นแหละแต่แต่แค่กูกูอยากเท่แค่นั้นแหละเออแบบกรีดให้ดูเฟี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ยมา มาเริ่มกันเลยครับแทแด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 อูคัตเตอร์กูก็คมจริงๆเลยไอ้เหี้ยเอ้ย อื้อหือมึงเห็นไหม มึงเห็นอะไรไหมมึงเห็นหรือยังมันมีค่ายอะไรพิมพ์พิมพ์โผล่มาแล้วหนึ่ง แกะออกมาครับ โอ้นี่นะฮะผมจะไม่มองนะครับ ชิบหายหมดแล้ว กล้องกูเบลอร์เลย กูเครียดเลยคือจะบอกว่ากล้องตัวนี้เป็นกล้องที่อยู่กับผมมาตั้งแต่ทำ YouTube แรกๆเลยตัวนี้ที่ใช้อยู่คือ Canon เอ็ม ห้าสิบ นะครับเป็นกล้องใหญ่แล้วมึงคิดดูเมื่อกี้กูทำตกอ่ะดีเลนไม่กระจายดีนะฮะไอ้ตรงที่ที่ล้มลงไปเมื่อกี้เป็นเป็นส่วนไม้นะครับถ้าไม้ล้มเนี่ยพังเนี่ยผมไม่ซีเรียสเลยแต่ถ้ากล้องล้มแล้วพังเนี่ยผมร้องไห้เลยนะถึงแม้ว่ากล้องมันจะเก่ามันจะกากไม่ได้ดีอะไรมากขนาดนั้นแต่ว่ามันก็คือกล้องที่ผมรักอ่ะกูว่ากูต้องรีบซื้อขาตั้งแล้วแหละมาเปิดกล่องของเรากันต่อทนทนหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทนทนหน่อย
ไอ้สัสมึงเป็นเหี้ยอะไรมากวะเนี่ยไอ้
อย่างแรกที่เราเห็นเลยนะครับนั่นก็คือมีพรีมโผล่มานะครับและอย่างที่สองนะครับที่ผมเห็นนะครับมีไก่ชนนะครับเป็นกระดี่ไก่ชนนะ มาเดี๋ยวเราลองแกะครับแกะมือเดียวอาจจะยากหน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่มีขาตั้งกล้องอย่างที่กูบอกนะครับเออ เออ ทำไมชีวิตกูมันยุ่งยากอย่างวะเอาละครับอย่างแรกที่เราได้มานะครับนั่นก็คือไก่ชนนะครับมาดูอย่างที่สองของเรากันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะเรียงๆเอาไว้นะอ่ะไก่ชนนะครับไอ้คีย์บอร์ดนี่ไปไกลตีนก่อนดิอย่างที่สองนะครับที่เราเอาเฮ้ยเละเอายับ
กวนตีนขมับแม่ง
ทำไมใส่ถุงมาล่ะครับท่านไม่ใส่กล่องมาล่ะเอาโหยับเลยบังบังบังอะไรก็ไม่รู้เออช่างมันนะกูอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่วัสดุเนื้อยางพาราเกรด A นะครับไซส์ไม่บงไม่บอกด้วยไม่เขียนด้วยเป็นกบยางค่ายอะไรเนี่ยทำไมหน้าตามันคุ้นๆอย่างเลยฮะโอเคช่างมันวางไว้อย่างที่สองนะครับราคาเขียนไว้ไหมเนี่ยไม่มีราคาเขียนไว้นะครับโอเคไม่เป็นไรดูอย่างที่สามนะครับอ้าว ดูซิเราได้อะไร ยู เอส เอ อ่าเป็นไอ้มังกรนะครับหนึ่งอย่างนะครับอย่างที่สี่ครับผม ยู เอส เอ เหมือนกันนะครับเป็นอะไรเนี่ยทำไมเขาไม่เขียนชื่อรุ่นวะว่าแบบมันเป็นเอ่อตัวอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปหา search ข้อมูลนะครับว่าตัวนี้ราคาอะไรเท่าไหร่นะครับโอเคอย่างต่อมาอย่างหนึ่งนะครับอ้าวเห็นหลายคนบอกผมว่าให้ลองดูตัวนี้หน่อยไม่คิดว่าจะได้กบยางฟินิกนะครับผมของค่ายผลลัวนะครับผมมาแล้วนะครับทำไมกบยางเยอะจังวะอย่างต่อมานะครับที่เห็นเลยพรีม ดูกันครับคืออะไร โซนิกนะครับผมของแจ็คกี้ใช่ไหมคนที่ชื่อแจ็คกี้เหมือนกันนะครับ
ตูม บอกแล้ว บอกแล้ว
โอ้ต้องขอขอบคุณผลงานโซนิกลูกหกสิบชักเก้าด้วยนะครับเออเออเออ
เขาเป็นแจ็คกี้หมานนะครับส่วนกูแจ็คกี้เจ๊ง แหมว่างๆนี่ก็อยากจะ collab เล่นจังเลยนะครับแต่กลัวไปทำคลิปกับเขาแล้วเขาจะเจ๊งนะครับผมเพราะว่าใครไปทำคลิปกับผมเจ๊งทุกรายนะครับอ๋อเป็นตัวค้าสีใช่ไหมไม่ได้แบบสีล้วนโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้พรีมอีกหนึ่งอย่างครับและอย่างสุดท้ายพรีมเหมือนกัน พรีมเหมือนกันคือเจอรี่นะครับผมเป็นเจออุ้ยตัวใหญ่จังวะนี่ให้กูตกชะโดเลยเนี่ยเป็นพรีมตัวใหญ่นะครับโอเคเราก็ได้มาทั้งหมดกี่อันเนี่ยไหนไหนนับหน่อยหกร้อยบาทหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดอย่างนะครับเดี๋ยวเรามาลองคำนวณราคากันดีกว่าครับว่ามันเท่าไหร่โอเคครับหลังจากที่ผมได้ทำการเช็คราคาของตัวสินค้ามาทั้งหมดนะครับมาเริ่มมาที่ตัวแรกเลยนะครับไก่ชนเนี่ยมีมูลค่าสี่สิบห้าบาทผมจะลองบวกไปเรื่อยๆนะส่วนกบยางบิ๊กอะไรเนี่ยบังอะไรไม่รู้เนี่ยเท่าที่ผมดูข้อมูลนะครับกบยางตัวนี้จะอยู่ที่เจ็ดสิบห้าบาทถึงแปดสิบบาทนะครับเท่าที่ที่ลอง search ดูเมื่อกี้นะครับก็โอเคสี่สิบห้าบวกเจ็ดสิบห้าแล้วกันนะครับผมจะขอตีราคาตัวนี้เป็นเจ็ดสิบห้านะครับนะครับก็ราคาได้ตอนนี้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทแล้วนะครับที่เราที่เราบวกกันครับมาที่กบยางอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ ยู เอส เอ นะครับกบยาง ยู เอส เอ นะครับตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับถึงหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับผมจะขอตีเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับบวกเข้าไปนะครับตัวต่อมานะครับก็จะเป็นกบยาง ยู เอส เอ นะครับตัวนี้ตัวตัวของค่าย ยู เอส เอ เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้จะเป็นชื่อรุ่นว่าไคโดนะครับราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับในตลาดตอนนี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับบวกไปครับโอเคผมจะบวกไปเรื่อยๆนะต่อมาครับกบยางฟินิกนะครับผมของค่ายผลลัวนะครับกบยางฟินิกเนี่ยราคาจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทถึงหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับผมจะตีเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบอันนี้อ้างอิงราคาจากในพวกแอปนะครับผมยังไม่ได้ไม่ใช่ร้านนะครับกับทางเจ้าของค่ายที่ขายนะครับทีนี้มาบวกกันที่เหยื่อพรีมกันบ้างครับผมเหยื่อพรีมเนี่ยก็เริ่มกันด้วยโซนิกนะครับเป็นสีคละนะครับผมราคาเขาตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับในตอนนี้นะครับสำหรับโซนิกนะครับเราจะบวกเข้าไปอีกครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับและตัวออกมานะครับก็เป็นพรีมนะครับเป็นพรีมเจอรี่นะครับผมสำหรับเจอรี่เนี่ยราคาก็จะอยู่ประมาณเท่าที่ search ข้อมูลนะครับตอนนี้เจอรี่จะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทถ้วนเลยหรือบางทีอาจจะหนึ่งร้อยยี่ หนึ่งร้อยสิบบาทอะไรก็ว่าไปแต่ผมจะตีไปหนึ่งร้อยบาทนะครับบวกเข้าไปครับผมหนึ่งร้อยบาทก็รวมๆแล้วราคาทั้งหมดนะครับที่ที่ซื้อมาเนี่ยมันหกร้อยถ้วนนะครับแต่ของที่เราได้มาเนี่ยมูลค่าทั้งหมดเนี่ยมันคือ
Я был прав, но несчастлив. Разбуди меня огнем, может стать.
อื้อหือคุ้มจัดตึงจัดเหยื่อทั้งหมดนี้นะครับที่ผมเลือกไปผมเลือกเป็นงานปลาช่อนนะครับและอีกอย่างก็คือเน้นเป็นพวกเหยื่อยางนะครับพวกกบยางพวกเหยื่อแบบเกี่ยวตัวเบ็ดอะไรอย่างงี้นะครับเขาก็เลยส่งพวกตัวนี้มาก็เหมือนเขารู้แหละว่าเพราะว่าโปรไฟล์ที่กูสั่งของมันคือแจ็คกี้ไงเออมันคือแจ็คกี้เลยอ่ะเออคนเห็นมันก็คงต้องหลอนนะเออว่าเอ้ยเดี๋ยวมันแปลกๆนะเราก็จะเอากบยางมาให้ดูนะครับกบยางเราได้มาทั้งหมดสี่ตัวนะครับนี่
ก็กบยางสี่ตัวนี้นะครับที่ได้มาผมคิดไว้ว่าก็เดี๋ยวจะเอาไปทำคลิปนะครับไปลองเล่นแล้วก็รีวิวให้ดูนะครับเพราะว่าเท่าที่ฟังมาคือกบยางพวกนี้เนี่ยมันเป็นกบยางรุ่นใหม่ๆนะครับเพิ่งคลอดออกมาเลยนะครับแล้วคนพูดถึงกันเยอะผมคิดว่าเอาไปทำเนี่ยน่าจะมันนะครับน่าเอาไปลองโดยเฉพาะตัวฟีนิกซ์เนี่ยดูดิเขาให้ใบหลิวมาตั้งเอามาเปลี่ยนอ่ะมันมันเฟี้ยวมากเลยนะให้ใบหลิวมาเปลี่ยนแบบใช้งานอะไรอย่างเงี้ยถือว่าถือว่าจ้าบมากเลยนะครับโอเคก็ส่วนไก่ชนเนี่ยผมคิดว่าผมไม่ค่อยได้ใช้หรอกพวกพวกเหยื่อไก่ชนเหยื่อกระดีอะไรอย่างเงี้ยผมคิดไว้ว่าผมเนี่ยอาจจะถ้าผมขับรถไปแล้วไปเจอคนตกปลาข้างทางเนี่ยเป็นเด็กเนี่ยผมอาจจะให้ไก่ชนเขาไว้นะครับอ่าแจกเด็กเอาง่ายๆนะครับส่วนพีมนะครับพวกพีมเนี่ยเหยื่อพีมเนี่ยพวกเจอรี่กับโซนิกเนี่ยผมคิดไว้ว่าผมจะเอาไว้เล่นงานหนักๆนะครับแต่เดี๋ยวลองดูกันอีกทีว่าเราจะมีหมายที่พอไปเล่นแบบงานหนักๆบ้างไหมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากติดตามหมวก เจ เค เอฟ ไว้ด้วยนะครับแล้วก็แล้วกูก็ฝากกบยางกลัวไว้ด้วยเหมือนกันนะครับสั่งเข้ามากูอยากปวดหัวเข้าใจปะอยากแบบแพ็คของแบบมือมือแบบมือไหม้อย่างเงี้ยอยากแบบนั่งรับออเดอร์จนมือสั่นอะไรอย่างเงี้ยโอเคไว้เจอกันใหม่ครับผม